สวัสดีครับอยู่กับผมช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดครับวันนี้ก็ ย้ายบ่อครับย้ายหน้างานมาที่บ้าน โคกเศรษฐีครับผม ขอบคุณไปยังทีมงานมงคลฟาร์มครับ แบ่งงานหมูหมูมาให้ ถมสระลูกนี้ครับ เหมาครับเหมา แล้วเราเอาโตออกเราก็ทำการแสดงแล้วครับ เดี๋ยวค่อยเอารถไถดันโตออกด้วย
ดันไปไหน
ดันเอาไปกองไว้ให้มันห่างๆหน่อย
กองนั่นน่ะ
นั่นแหละ ให้เอาไว้ให้เขาเผาอ่ะ
เมื่อวานแรงรถไถนั่นน่ะ
ไหน วันนี้เรามากันกี่คนเนาะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกคนครับวันนี้มาหกคน คันใหญ่ต้องทำอะไรบ้างจ๊ะ ลงมามอมแมมเลยอะเล็งมิดบูมอะหาโตอะหาไม่เจออีก
ไปสระ
สะ แบบนี้แหละ แต่เล็กกว่านี้แต่สุดบูมอะ ประมาณกี่เที่ยวเต็มเนี่ย ว่าประมาณ
สองร้อยอ๋อ
ฮะ
อัดเลยอ่ะ
ใช่ไหม สองร้อยเลยนะ
จริงเหรอ
ถึงหรอกร้อยหนึ่งก็ไม่ถึงหรอกว่ามันไม่มีโคลน ถ้ามันมีโคลนมันจะเป็นโคลนไปอีก
ใช่เทไปมันจะเป็นโคลน
อ่า อันนี้มันแห้งไง
น่าจะร้อยเยอะ
ประมาณนั้นแหละยังยังสูงแล้ว ฮ่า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  ถ้ากี้โซ่เคลียร์ให้บิด <laughs> บิดปรจรูล เดี๋ยวให้รถไถดันเอาแต่โตออกพอ เนี่ยครับรถไถก็ น่าจะเป็นจานกายครับ จัดเต็ม เต็มระบบ <laughs> แจ๋วแจ๋ว วันนี้วันนี้เรามากัน ครบทีมงานครับ รถดำสองคันรถไถคันหนึ่งแล้วก็รถแมคโครคันหนึ่งครับ น่าจะขุดสระตรงนี้แล้วก็มาเทตรงนี้นะพี่น้อง กายรถไถซิ่ง แจ๋ว ว้าวว้าวว้าว แรง ไปดูทีมงานทำอะไรกันเลย ยังครับลูกพี่
อืม
ให้ยัง
เนย
ฮะ
เนย
นี่เหรอ ใช้น็อตด้วยดิ
เอาหรอก
เป็นไรอ่ะ
เพื่อนมือ
ฮะ
เพื่อนมือไอ้สัตว์
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันลื่นเหรอ
อืม
มันจะหวานยังไงอ่ะ
นี่มึงเอ้ยกีขาดังป้าง
อืม
ให้กับบัวตรงไหน
บรู้เขายังไม่เปิดงาน เขาหมกงานอีกอะ
อืมไปมุกอีกแค่ไหหมดแล้ว ไปได้
<laughs> กระจอกแท้หมดงานเลย <laughs> เขาวิ่งกันทั้งปี
หมด
แน่ เอ๊ะรอชมรอชม นะครับคันนี้ก็อยู่กับแม่ชีจวดก็โอเคอยู่นะ ถือว่าใหม่ครับ ถือว่าสด <laughs> ถือว่าสดครับสด ล้างทุกวันครับ สุดจัดเลยเดี๋ยวดูภายในหน่อยดิ ก็ใช้ได้ครับผม เพราะคันนี้ประตูมันไม่ค่อยสนิทแล้วก็เราเช็ดไปฝุ่นมันก็จะเยอะหน่อย เดี๋ยวซื้อไว้ครับให้คนละคัน คันละกระปุก แล้วก็เช็ดเอาครับเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็เป็นงานของแมคโครนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ